เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พรเพชรเสียดายพรรคฝ่ายค้านนะคะไม่ร่วมกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญหกฉบับยืนยันร่างทั้งหมดไม่ตกไปแน่นอนคุณพัชรินทร์รัตนชัยรายงานค่ะ
นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภากล่าวถึงปัญหาที่ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหกฉบับก่อนรับหลักการต้องกลับไปพิจารณาคือการที่มีกรรมาธิการไม่ครบทุกฝ่ายและต้องเข้าใจว่ามีหน้าที่ในการศึกษาในกรอบระยะเวลาสั้นๆเพียงสามสิบวันซึ่งผลการศึกษาที่ออกมาต้องไม่ใช่การจะล้มร่างใดร่างหนึ่งแต่การหารือในชั้นกรรมาธิการจะได้ผลดีกว่าการถกเถียงในห้องประชุมรัฐสภาโดยส่วนตัวรู้สึกเสียดายที่พรรคการเมืองบางพรรคไม่ได้เข้าร่วมในกรรมาธิการชุดนี้เพราะหากได้เข้าร่วมก็จะได้เห็นจุดอ่อนจุดแข็งในแต่ละร่างและนำไปสู่การแก้ไขทั้งนี้การที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการก็เพื่อต้องการให้เคลียร์ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการลงมติรับหลักการพร้อมยืนยันว่าแม้จะไม่มีพรรคฝ่ายค้านมาร่วมด้วยแต่ร่างก็ไม่ตกไปเพราะต้องรอการลงมติรับหลักการวาระแรกซึ่งในตอนนั้นก็จะเห็นเค้าลางว่าร่างใดจะได้รับความเห็นชอบและมีข้อสังเกตอย่างไรส่วนกรณีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญภาคประชาชนของกลุ่มไอลอยอมรับว่าต้องศึกษาและตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบเพราะการเสนอกฎหมายที่ผ่านมามักเจอปัญหาเรื่องรายชื่อของภาคประชาชนดังนั้นหากร่างไอลอตรวจสอบได้ไม่ทันก็จะต้องเร่งนำหกฉบับเดิมเข้าสู่การประชุมก่อนเพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนและแต่ละฝ่ายคงไม่ยอมให้มีการเลื่อนอีกพัชรินทร์รัตนชัยผู้สื่อข่าว INN รายงานจากโรงแรมมิราเคิลแกรนด์ค่ะ
ครม.เคาะแผนการบริหารหนี้สาธารณะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะยึดวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้วางเป้าหมายหลักสำคัญสองส่วนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและดูแลสังคมจากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งสนับสนุนลงทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้ประเทศไทยมีศักยภาพสามารถเติบโตหลังสิ้นสุดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายใต้การยึดวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดค่ะนอกจากนี้ยังมีกำหนดกลยุทธ์การบริหารหนี้สาธารณะในระยะปานกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ให้สอดคล้องกับความต้องการกู้เงินของหน่วยงานภาครัฐรองรับความผันผวนของตลาดการเงินเพื่อให้หนี้สาธารณะอยู่ในกรอบต้นทุนและความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วยค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่ารัฐบาลมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะนำเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อเศรษฐกิจประเทศเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นแนวปฏิบัติเช่นเดียวกับทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้กำชับทุกหน่วยรับงบประมาณให้คำนึงถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างรัดกุมให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งปัจจุบันและอนาคตด้วยค่ะ ปิดท้ายที่ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะแถลงจับกุมคนร้ายชิงทรัพย์ร้านทองมูลค่ากว่า หก ล้านบาทรวบได้ก่อนหนีออกชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลการจับกุมนายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์อายุ สามสิบแปด ปีและนางสาวจันดาจันโศกสัญชาติสัญชาติลาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีแฟนสาว สองผู้ต้องหาตามหมายจับหลังก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองสาขาเทสโก้โลตัสวังหินได้ทรัพย์สินเป็นทองรูปพรรณจำนวน สองร้อยสิบหกจุดห้า บาทรวมมูลค่ากว่า หก ล้านบาทค่ะโดยเจ้าหน้าที่จับกุมนายชัยมงคลได้ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยพร้อมของกลางสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นน้ำหนัก สามสิบแปดจุดสาม กรัมส่วนนางสาวจันดาจับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดหนองคายพร้อมของกลางสร้อยคอทองคำสามเส้นน้ำหนักรวม สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมจากการสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุนะคะนายชัยมงคลและนางสาวจันดาได้วางแผนกันเป็นอย่างดีมีการเก็บของออกจากห้องเช่าภายในซอยเสนานิคม สิบเอ็ด ด้วยหลังก่อเหตุนายชัยมงคลขึ้นรถโดยสารจากสถานีขนส่งหมอชิดไปยังจังหวัดเลยเพื่อเตรียมที่จะเดินทางหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยผ่านทางช่องทางธรรมชาติส่วนนางสาวจันดานำทองรูปพรรณใส่ไว้ในพัดลมตั้งพื้นไปฝากไว้กับนายสุริยันนินบรรพตอายุ สามสิบเจ็ด ปีในพื้นที่จังหวัดนครปฐมโดยนายสุริยันนำทองคำดังกล่าวไปซุกซ่อนไว้ในบ้านพักจากนั้นนางสาวจันดาได้เดินทางด้วยรถไฟจากกรุงเทพไปยังจังหวัดหนองคายเพื่อเตรียมที่จะเดินทางหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้เข้าตรวจสอบบ้านพักของนายสุริยันในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพบทองคำรูปพรรณจำนวน ยี่สิบสอง เส้น น้ำหนักรวม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปด กรัม ตำรวจจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางและดำเนินคดีกับนายสุริยันในความผิดฐานรับของโจรด้วยทั้งนี้ตำรวจตรวจสอบประวัติพบว่านายชัยมงคลเคยก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนวนครเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถูกตำรวจจับกุมแล้วหลังจากพ้นโทษได้ร่วมกับพวกก่อเหตุปล้นทรัพย์ร้านทองแม่ทองพูนห้างบิ๊กซีขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นกระทำผิดฐานร่วมกันชิงทรัพย์โดยมีอาวุธและอยู่ระหว่างหลบหนีจนกระทั่งมาก่อเหตุในครั้งนี้และถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้ดังกล่าวค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น